สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้เราจะพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาชม ตำส้มหัวปลีนะคะ ทาน อาหารกลางวันกันนะคะ หัวปลีนี่ประโยชน์หลายอย่างนะคะเพื่อนๆมีสรรพคุณทาง น้ำนมนะคะสำหรับแม่ลูกอ่อนนะคะใครที่เป็นแม่ลูกอ่อนเขาก็จะให้ทานหัวปลีนะคะ เพราะว่าหัวปลีเป็น ยาบำรุงน้ำนมอย่างดีนะคะเพื่อนแล้วก็มีประโยชน์มีวิตามินสูงนะคะ วันนี้เราจะมาตำส้มหัวปลีกันนะคะ ให้ลูกๆเขาตำให้ทานนะคะ ไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะเราจะ พาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตำส้มหัวปลีนะคะเพื่อนๆหรือดอกกล้วยนั่นเองนะคะ เราก็ได้หัวปลีมาสามหัววันนั้นที่เราไปถ่ายสวนกล้วยนะคะเราก็ได้หัวปลีมา อันนี้ก็เริ่มสับนะคะสับหัวปลีจะตำนะคะตำให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันวิธีตำส้มหัวปลีเราก็จะสับก่อนแล้วก็แช่น้ำเกลือใช่ไหม
ครับ
ครับสับแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะลูกเขาก็จะ ทำให้ดูนะคะนี่ เราแช่น้ำเกลือล้างน้ำเกลือแล้วก็เราจะปั้นให้สะเด็ดน้ำใช่ไหม หรือยังไง
ตำให้มันสะเด็ดน้ำก่อนค่อยเอามาตำ
ครับมันจะไม่ฝาดเนาะ
ครับ
อืมก็ตำเหมือนมะละกอนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวคอยดูวิธีตำนะคะ ก็จะใส่ มะนาวหรือว่ามะขามเปียกก็ได้
มะนาวกับมะขามเปียก
ค่ะใส่แต่มะนาวไม่อร่อยนะคะต้องใส่มะขามเปียกด้วยนี่นะคะวิธีน้องเขาก็จะเอาเกลือใส่หรือยังนี่
ใส่แล้ว
นี่นะคะ ใส่เกลือแล้วก็จะคั้นด้วย ล้างก่อนนะคะ เห็นไหมคะสีดำมันก็จะออกมาแล้วเนาะ อืม ล้างกี่น้ำครับนี่
อีกน้ำหนึ่งครับ
อันนี้ก็มาซาวน้ำสองนะคะ เอฟ ซี นะคะ เราจะปั้นแล้ว วิธีตำหัวปลีนะคะก็จะเสร็จรอตำนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตำนี้จะใส่ปู ใส่อะไรลงก็ได้ใส่กุ้งใส่อะไรก็ตำใส่ นี่เราก็เริ่มตำพริกนะคะใส่พริกกระเทียมนะคะก็ตำเหมือนส้มตำนะคะ ใส่พริกได้ตามความต้องการนะคะ
อันนี้แล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ด
ชอบนะคะ
หัวปีเยอะเราก็ใส่เยอะ
ตำหัวปีนี้ใส่มะยมด้วยก็ได้ไหมถ้ามีคนใส่ใส่ได้ใช่ไหม
ได้ เอาเอามะขามเปียกมานั่งเนี่ยจะหน่อย
มะขามเปียก
มะขามเปียกนี่นั่นแหละตรง ตัดกันเนี่ย
ถ้าใส่แต่มะนาวมันก็จะดูดนะคะ เอฟ ซี นะคะมันก็จะไม่หวาน ต้องใส่มะขามเปียกกับมะนาวนะคะ ถ้าอยากให้อร่อย
ถ้ามีมะเขือก็ใส่มะเขือด้วย
มะเขือมะ
ตอนนี้ไม่มีเพราะเราไปซื้อไม่ได้ฝนมันตก
ฝนตกนะคะเราก็เลยตำแบบ ลูกทุ่งเลยนะคะ เอฟ ซี ก็โขลกพริกนะคะ เราจะใส่ปลาร้าก่อนด้วยเนาะ
ใส่ปลาร้าตอนด้วย
ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะปลาร้า
ขามไป
ตำแค่นี้ก็อร่อยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ถ้าอยากมีกลิ่นหอมใส่ตะไคร้ก็ได้ มันก็จะทำเป็นเหมือนเมี่ยงนะคะก็ไปผสมมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะอันนี้ รีบถ้าเรารีบเราก็ตำแต่พริกกล้วยเลยก็ได้นะคะถ้าจะใส่ตะไคร้ก็จะเพิ่มความหอมลงไปอีกเนาะ มะเขือเทศอะไรก็ใส่ลงไปเลยเหมือนส้มตำเลยนะคะ
สองสาม
มาด้วย ขาดไม่ได้นะคะ
หอมแซ่บนะครับ
เออ ปลาร้ากับผงนัวนี่ขาดไม่ได้
นี่ใส่เยอะแซ่บเยอะครับ
นี่ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบน้อยใส่ลงไป ใส่เยอะหน่อย ก็ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้เขาใส่ตามปริมาณเพราะว่าปีกล้วยหัวปีเยอะนะคะเพื่อน
ปลาหนึ่งช้อน
ตามช้อนนะคะ
มะนาวหนึ่งลูก
มะนาวใส่เป็นลูกเลย
ลูกเลยเพราะว่า หัวปีเยอะ
อืม เรานั่งในพื้นนะคะเพราะว่าเราอยู่ห้องเช่าเนาะเราไม่ได้เอาเตียงถ้าอยู่แถวบ้านนอกเราจะมีเตียงมีอะไรนั่งนะเพื่อนอันนี้ก็จะทำในพื้นเลยนะคะ ไปไหนไม่ได้วันนี้ก็เอาเมนูง่ายๆเลยให้กับเพื่อนๆที่ได้ชม หัวปีเยอะใส่มะนาวเป็นลูกเลยนะ หัวปลีนี้มีวิตามินสูงนะคะเพื่อน บำรุงน้ำนมนะคะ ใส่ลงไป มีมะเขือเทศอะไรก็ใส่ลงไปนะคะแต่ว่าอันนี้เราฝนตกนะคะก็เลย ใส่แค่นี้นะคะใส่เท่าที่มีนะคะ ชิม พอดีไหม เติมปลาร้าอีกนิด
นิดน้ำปลาอีกหน่อย
น้ำปลานิดนึงค่ะเพราะว่าหัวปีเยอะกว่านี้
หัวปีเยอะต้องใส่น้ำมะนาวอีก
ไม่เปรี้ยว
นิดนึงไม่เปรี้ยวเลย
ตำหัวปีต้องเดินเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะเพื่อนก็รสฝาดก็จะได้หายนะคะ เปรี้ยว นี่คืออาหารพื้นบ้านนะคะอาหารอีสานเนาะ ตำหัวปลี
อ่าทีนี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่จาน นะคะแป๊บหนึ่ง
จานมา
แล้วนะคะเราก็ตักใส่จานนะคะ สีสันน่าทาน ตำหัวปลีนะคะเพื่อน อร่อยอย่าบอกใครนะคะ ลองทำดูนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
แล้ว
เราก็ ตำหัวปลีก็เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ เราก็จะทานคู่กับวันนี้เรา หมูทอดนะคะนี่ที่ เราจะทานกับหมูทอดกันนะคะ ก็เป็นนั้นว่าคลิปตำส้มหัวปลีวันนี้ก็เสร็จลงแล้วนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ก็คงจะพอ มีประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่รับชม และเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ
เนี่ย
เราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนช่องของเราต่อๆไปนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ตำหัวปลี กับหมูทอดจ้า มาจ้ะ